บ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่พ่อใหญ่แม่ป้า ลุงอาวอา พ่อค้าประชาชน ข้าราชการ มื้อนี้อาแมนนี่แห้ง มานำเสนอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโวเลมซี่ ที่ผลิตโดยบริษัทไบเน็ต ยูเนียนโก คอร์ปอเรชั่น จำกัด ผลิตภัณฑ์โวเลมซี่ ช่วยไปล้างเลือด ต่อต้านโฮโมนอิสระ ต่อต้านเซลล์มะเร็ง ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ป้องกันภาวะเลือด โรคไทรอยด์ ดูแลระบบเลือดภายในร่างกายของเฮาทุกคน และช่วยเสริมสมรรถทางเพศทั้งหญิงและชาย ดี รับประทานแล้ว โวเลมซี่ไม่มีผลต่อตับ ไต และอวัยวะภายในของท่าน ฟันธง ผู้ใดสนใจโวเลมซี่ อาหารเสริม สามารถติดต่ออาเมริแห้งได้ ด้วยเบอร์ 0807790917 หรือเบอร์แอดไลน์ด้วยเบอร์ 0807790917 หรือเฟซบุ๊กสหรัฐ ทาสีลา และยูทูบสหรัฐ ทาสีลา เก็บเงินปลายทางครับ โวเลมซี่ อาหารเสริม ที่ขายมานานแล้ว 20 ปี ฟันธง อามินแห้งขอขอบคุณครับ